สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางจากผู้ชนะ battle ครั้งที่แล้วนะครับผมเนี่ยอยู่ทีมชนะนะครับ นี่นะทีมชนะเนี่ยจะได้ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางยี่สิบชิ้นนะครับรับเลยนะ ปั๊บ อ่านี่นะครับ ปั๊บ อันนี้รางวัล login พิเศษของขวัญวาเลนไทน์หลายคนก็คงรับไปแล้วเนาะผมรับมั่งนะครับ ปั๊บ อุ้ยได้สามร้อยกับห้าร้อยแล้วก็อะไรเนี่ยจี้ปะ น่าจะจี้นะครับ อ่ะรับปั๊บแล้วก็รับเฟรม ปั๊บ ไปเราไปเปิดกันนี่นะ อ่าทีม battle นะครับเริ่มเลย เห็ดพิษ <laughs> อันแรกเห็ดพิษนะ โดนบริการหุ่นเลกา สปริงไดโน อุ้ยพักพิทักษ์ดอกไม้สีลุงว้าวแต่ผมมีหลายชิ้นแล้วเนี่ยเปิดได้บ่อยมากนะที่เนี่ยอยากได้ บัตรเชิญเพชรสีแดงอ่ะเอ้ย บัตรเชิญกระต่ายกระโดดที่นี้ยังไม่มีนะแจ๋ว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  แกนหัวมุมกักขัง นี่ได้บ่อย กักขัง อุปกรณ์เขียนแบบกับดักสปายว้าวผมมีดักแล้วเนี่ย กับดักนิชาร์ดอู้ได้ไม่ซ้ำกันเลยที่นี้เหมือนจะมีแล้ว กับดักนิชาร์ด เพนบอร์ดอู้แจ๋วแจ๋วแจ๋วเหมือนจะมีแล้ว <laughs> เออ กับดักนิชาร์ดเฮ้ยเขาก็แจกดีอยู่นะ ใช่ไหม กับดักนิชาร์ดอ้าวอ้าวอ้าวมาทีเลยเหลือเยอะไหมเนี่ยเหลือเยอะอยู่นะ กับดักนิชาร์ด บัตรเชิญกระต่ายกระโดด เห็นบอร์ด เห็นบอร์ด บัตรเชิญเพชรสีแดงลูก บัตรเชิญเพชรสีแดงเราอยากได้ อ่าบอร์ดกับดักเพชรอู้ แจ๋ว ว้าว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 แต่ผมมีเวอร์ชัน dark แล้ว อืม ต่อ สองชิ้นสุดท้ายนะ ปืนมัดราชาที่ถูกเนเทศอู้ก็ แจกดีอยู่นะ ได้ของดีอยู่นะ เนาะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นี่ เล่นได้เลยอะ่ะ <laughs> เออ ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวพาไปเปิด อ่า แพ็คตำนานนะครับ ผมได้จากการ login เว็บ เว็บอะไรสักอย่างหนึ่งแหละสามสิบวันน่ะ สามสิบวันจะได้ แพ็คตำนานนะครับ ขอเรื่องก่อนนะ นี่ไม่ใช่สะสมติ๊กเกอร์นี่ไง รางวัลใช้ อ่า อะไรเนี่ย Open Chat อืม นี่นะ พันเพชรปั๊บแล้วก็ แพ็คตำนานนะครับ จะได้ตำนานเลยเนาะ ฮะ ทำไมขึ้นบวกห้าล่ะเพื่อน ไป ตำนานจูนี่ โอ้ย อ่ะ แต่ <laughs> วันนี้เปิดตัวตุมจี้ก็โอเคแล้ว ได้ของดีอยู่นะ อ่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้ว บ๊ายบาย